สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ อ่ะพี่น้อง สายวันนี้นะครับเราจะมาดูอาการ น้องดำนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับก่อนที่ น้องนอนนะครับ มีแต่ละโตไหมมึง กินอิ่มแล้วก็นอนนะครับ แต่ละตัวโอ้ยก็สิกินคักโพดเบิ่งตัวนี้มุมนั่นแหน่ เบิ่งพุงเพิ่นครับ ตัวนี้ดีดีทำความสะอาดให้อยู่นะครับ เบิ่งตัวนี้นอนบัดนี้ เอา เอา เออเอาเอาเอาตกตกตกตรงแน่ง <laughs> ตกตรงแน่งลง เอาเอากิ้งกิ้งเอออาปากสว โวยวายอีกแล้ว อืมแต่ละโต๊ะนี่ไหม โวยวายเบิดมือมือวานกับโวยวายเบิดมือ ไอตัวน้ำตาลตัวช็อกนี่ครับกับ ตัวช็อกกับตัวน้ำตาลนี่ ตัวนี้ กับตัวนั้นจอมโวยวายครับ เบิ่งเพิ่นนอนอุ้ยท่านอนอุ้ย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  ยังไม่ลืมตานะครับยังไม่มีตัวไหนลืมตานะครับแต่ว่าตัวนี้นอนแบบ บ่สนโลกครับ โอ้ยเป็นการนอนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลย ฮ่า ไม่สนใจใครแล้ว นอนท่านี้แหละ สบายใจที่สุด ฮ่าฮ่ากอดหมอนข้างด้วย เออเอาไงอ่ะมีหมอนข้างให้กอดอ่ะ ส่วนสามโตนั้นไปนอนสุมหัวกันอยู่ครับ อ๋อ นอนตรงไหนแหละสบายใจ ดีดีเขาขึ้นไปแล้วครับ นะดีดีกลับขึ้นไปแล้วดูครับดูตัวนี้จะตามขึ้นไปหรือเปล่านะครับ นี่ครับอ้าวอ้าว ขึ้นได้ไม่ได้อ้าวอ้าว ดูครับ เราจะไม่ช่วยน้องนะครับดูว่าน้องจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับอ้าวอ้าว อ่าดูความพยายามครับ นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ความสำเร็จก็มาตาม ความพยายามก็ตามไปเอา เอา นอนซ้ำ โอ้ย ว่าแต่เพิ่นสิขึ้นไหม เราว่าข้อใกล้ หมอนใดก็นอนเอ็ดแหลดเลยบาดนี่ บ่สนใจไผเลย ดีดีนะครับดีดีน้ำนมตรงเล่งเต้งเลยนะครับนมดีดีตรงเล่งเต้งเลยนะครับ ลูกแต่ละตัวนี่อ้วนตุ๊บเลยครับ ผ่านมาสิบสี่วันนะครับหรือว่าสองสัปดาห์นะครับที่ น้องๆเกิดมา แต่ว่ายังบ่มืนตาดูโลกนะครับ เกิดมาหลับตาดูโลกอยู่นะครับตอนนี้จินตนาการเอานะครับว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไง เอาดีๆไปปลุกลูกอีกแล้วนั้น กำลังนอนมวนๆกำลังนอนเพลินๆกำลังกอดหมอนข้าง ปลุกอะไรแม่หนูกำลังเพลินเลยกำลังฝันหวานเลยเนี่ยฝันว่าได้กอดแฟนด้วยเนี่ย แม่มาปลุกทำไมหนูจะนอนโอ้ยแม่ไม่เข้าใจหนู หนูกำลังนอนกอดแฟนอยู่เนี่ยโอ้ยแม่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 จะกระเดียมจะกระเดียมตุรีตุรีตุรีแม่ทำอะไรนะแม่ ตัวนี้ก็บอก ไหนแม่อยู่ไหนอะ ทำไมเรามองไม่เห็นแม่เลย อ่ะอ่ะเอามานี่ไงแม่แม่อยู่นี่แม่หนูจำกลิ่นแม่ได้ แม่นอนลงเดี๋ยวหนูจะกินนมแม่นอนลงแม่ หนูยังไม่อิ่มเลยแม่แม่แม่นอนดีๆแม่ เอาเอาแม่ไปไหนแล้ว เอาแม่ไปไหนแล้วทำไมไม่เห็นแม่เลย เอาเอาเอา แม่หายช่วยด้วยแจ้งความไม่ทีแม่หนูหาย กลับมาที่เดิมแล้วก็นอนแอ่งแหมงลงเหมือนเดิมนะครับ อ่าดีๆก็ขึ้นไปนอนเหมือนเดิมนะครับเอออ่า นอนทับลูกด้วย สบายใจครับแต่ละตัว ส่วนน้องที่ไม่สบายนะครับน้องดำที่มีอาการไอนะครับเหมือนน้องไม่สบายนะครับ ตอนนี้น้องยังนอนอยู่นะครับ ก็ รอว่าจะพาน้องไปหาหมออยู่นะครับตอนนี้ รอทาง พ่อเอกนะครับอนุมัติ ว่า ให้เราพาไปหาหมอหรือเปล่านะครับเพราะว่า พ่อเอกบอกมาว่าให้ดูอาการน้องดูอาการน้องไปก่อนนะครับว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะว่าสัญชาตญาณของ การเลี้ยงหมา ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่นะครับ เราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือให้แม่เลี้ยงลูกลูกเลี้ยงแม่นะครับ การ ให้อาหารกินนมกินอาหารพวกนี้ก็คือเราจะให้อาหารแม่เป็นพิเศษนะครับเพื่อบำรุงน้ำนมบำรุงสุขภาพของแม่เพิ่นนะครับ ให้ลูกเพิ่นได้รับน้ำนมที่มีคุณภาพมีมีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดนะครับ น้ำนมของแม่จะรักษาลูกไปในตัวนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าน้องหนักจริงๆนะครับป่วยหนักจริงๆนะครับ เราจะพาน้องไปหาหมอนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะไอตัวเล็ก จะอาการเป็นยังไงบ้างเนาะไอตัวน้อย เนี่ยครับ ก็คือน้องกินนมได้นะครับกินนมแล้วก็นอนนะครับ น้องกินนมแล้วก็นอนนะครับแต่ว่าเวลาที่น้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปหานมกินเนี่ย น้องจะมีอาการไอนะครับน้องนอนก็ไม่ได้มีอาการไอหรือว่าอาการ สำลักอะไรนะครับน้องก็นอนปกตินะครับ อ้าวโวยวายอีกแล้ว ดีๆไปปลุกลูกกินนมแล้วครับพูน ไปปลุกลูกตอนนั้นกินนมครับ ปลุกน้องขาวพร้อม โอ้ยน้องดำครับน้องดำลืมตาแล้วครับแต่ว่ามีน้ำมูกนะครับ ตัวที่ไม่สบายนะครับ เราเห็นน้องมีน้ำมูกนะครับลืมตาแล้ว เห็นเพิ่นมืนตาแวบขึ้นมาเมื่อกี้นะครับดีๆกำลังทำความสะอาดให้ลูกครับ เป็นตัวเมียนะครับสีดำจะเป็นตัวเมียทั้งสองนะครับ เอ้ยเพิ่นมืนตาแล้วพี่น้อง เป็นตัวที่ไม่สบายนะครับตัวดำตัวที่ไม่สบายนะครับลืมตาอยู่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ ที่แนมเห็นคือเพิ่นมืนตาแล้วนะครับ นั่น มืนตาแล้ว เออโอ้ยหัวสักหัวงี้โอ้ยคอหักคอแงนโอ้เอา โอ้เอาเลียเข้าไปเลียเข้าไปเออเอา เออเอาเลียเข้าไปเออเอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับมีน้องลืมตาแล้วหนึ่งตัวนะครับคือน้องดำที่ไม่สบายนะครับน้องลืมตาแล้วนะครับ